ราไตรโคเดอร์มานี่เรามีที่มาเนี่ย20 กว่าปีแล้ว
โอ้นานแล้วเหมือนกันนะครับ
นะฮะเราวิจัยมาตั้งแต่ 2528 นะครับ
ครับ
ในงานวิจัยเราก็มีจุดประสงค์แรกเลยก็คือ อยากจะให้เป็นทางเลือกเป็นแนวทางเลือกของเกษตรกรในการที่เขาจะใช้ในการควบคุมโรคพืช
อืมครับ
นะครับเพราะว่าอดีตเนี่ยเกษตรกรก็จะใช้สารเคมี เพราะฉะนั้นพอขนาดนี้ราคาสารเคมีแพงขึ้น แล้วก็ประกอบกับ สภาพแวดล้อมที่เกิดมลพิษนะครับ เนื่องจากการใช้สารเคมี
อืม
ก็มีทั้งอันตรายทั้งต่อผู้ผลิตเองผู้บริโภค การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาก็เลยเป็นแนวทางใหม่
อืมฮะ
ที่กำลังได้รับความสนใจนะครับ เพราะเขาจะมาช่วยในการลดการใช้สารเคมีได้คือทดแทนกันได้ครับ
อืม คราวนี้มาถึงประโยชน์บ้างครับอาจารย์นะประโยชน์ของเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่มีอะไรบ้างครับ
ประการแรกเลยก็คือเขาจะไปช่วยลดปริมาณเชื้อโรค โดยการที่จะไปต่อสู้กับเชื้อโรค อย่างกรณีของไตรโคเดอร์มานี่จะมีความสามารถในการที่จะพันรัด
ครับ
เส้นใยเชื้อโรคนะครับ พันรัดหรือไม่เจริญแนบชิดติดไปกับเส้นใยเชื้อโรค
อืม
แล้วเขาก็จะสร้างน้ำย่อยออกมา สามารถที่จะละลายผนังของเส้นใยเชื้อราสาเหตุโรคพืชเนี่ย
อืมครับผม
นะแล้วก็แทงเข้าไปข้างใน เข้าไปดูดกินอาหารที่อยู่ภายในเส้นใย
ครับ
นะครับ ก็จะทำให้เส้นใยตาย อีกวิธีหนึ่งที่เข้าไปทำลายก็คือเขาสร้างสารบางอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปฏิชีวนสารนะครับหรือไม่ก็
ครับ
พวกสารพิษนะไปยับยั้งการเจริญการงอก
ฮะ
การสร้างสปอร์ใหม่ของเชื้อโรคเนี่ย
อืม ครับ
นะมันก็จะทำให้เชื้อโรคลดลง ระยะหลังเขาก็พบว่าถ้าเราใช้ไตรโคเดอร์มาใส่ไปในพืชแล้วเนี่ยมันจะช่วยไปกระตุ้นให้พืชเกิดความต้านทานโรคได้
ครับผม
นะนี่ก็เป็นแนวทางที่ประโยชน์ที่เขาเอามาใช้กันตอนนี้นะครับ
สำหรับเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่อาจารย์ผลิตขึ้นมาวิจัยขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจารย์ครับสามารถใช้ควบคุมโรคกับพืชชนิดอะไรได้บ้างครับ
ถ้าถามว่าพืชชนิดไหนเนี่ยเขาคุมได้ทุกพืช
ฮะ คือใช้ได้หมดเลย
นะฮะใช้ได้หมดถ้าพืชนั้นเกิดโรคที่เกิดจากเชื้อราเป็นหลัก
ครับ อืมฮะ
นะฮะในอนาคตอาจจะรวมทั้งโรคที่เกิดจากแบคทีเรียและไวรัสด้วยนะครับแต่ขณะนี้เน้นไปที่เชื้อราควบคุมโรคในพืชต่างๆเลยแล้วก็ควบคุมโรคไม่ว่าจะเป็นโรคที่อยู่ในดิน
ครับ ครับ
นะครับ เช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคกล้าเน่ายุบระยะต่อมานะเราก็วิจัยพบว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มายังสามารถขึ้นมาควบคุมโรคของ
อืมฮะครับผม
พืชเหนือดินขึ้นมาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกิ่งเป็นต้นนะครับเป็นใบเป็นดอกเป็นผล
อืมครับผม ฮะ ครับ
นะฮะก็จะควบคุมพวกโรคใบจุดใบไหม้โรคลำต้นไหม้อย่างของหน่อไม้ฝรั่งนะครับโรคลำต้นไหม้แห้งเนี่ย
อืมครับผม อืม
อันนี้เกษตรกรก็ไปใช้ได้โรคแอนแทรคโนสหรือที่เราชาวบ้านจะเรียกว่าโรคกุ้งแห้งของพริกเนี่ย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เรามีงานวิจัยเยอะที่พบว่าควบคุมได้นะครับจะเป็นโรคในไม้ดอกไม้ประดับยกตัวอย่างกล้วยไม้เนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็สามารถที่จะควบคุมโรคใบปื้นเหลือง
อืมฮะ
นะครับนี่เป็นตัวอย่างนี้พอทางใบเสร็จก็มีคำถามต่อมาว่าเอ๊ะแล้วมันควบคุมโรคใน พืชที่ปลูกในไฮโดรโปนิกในระบบสารละลายธาตุอาหารได้ไหม
อืมครับผม
นะฮะพวกที่เขาเลี้ยงผักสลัดในระบบไฮโดรโปนิกเขาก็ไปเจอปัญหาโรครากเน่า
นะฮะ
ในผักไฮโดรโปนิกนะครับ
ครับผม
เราก็เอาไตรโคเดอร์มาใส่เข้าไปในสารละลายธาตุอาหารเลย
ครับ
นะครับเขาก็จะไปอยู่ที่รากของผักแล้วก็ควบคุมโรครากเน่าของผักไฮโดรโปนิกได้
ฮะ
พอจากผักไฮโดรโปนิกได้เนี่ยเรารู้แล้วใช้ทางในดินได้ทางใบได้นะครับ
ครับผม
ในโรคข้าวตอนนี้ข้าวมีโรคเมล็ดด่างเป็นโรคที่สำคัญ
อืมครับ
เราก็ใช้ความคิดจากตรงไฮโดรโปนิกเนี่ยว่า ถ้าเขาควบคุมในน้ำได้เขาก็น่าจะควบคุมโรค ที่เกิดกับข้าวซึ่งปลูกในน้ำได้
อืมฮะ
นะฮะเราก็เลยวิจัยตอนนี้เลยพบว่าสามารถที่จะกระตุ้นให้ข้าวเนี่ยเกิดความต้านทานต่อโรคเมล็ดด่างโรคใบจุดต่างๆได้ครับ
อืม ครับผมอาจารย์ครับแล้วสำหรับเชื้อราตัวนี้นะฮะได้ข่าวว่ามีชนิดสดด้วย
ครับ
คืออะไรครับอาจารย์ครับมีชนิดสด
เชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสดก็ตามความหมายของเขาก็คำว่าสดก็หมายความว่าเชื้อราเนี่ยเขาจะขึ้นนะครับเขาจะสามารถที่จะขึ้น
ครับ
บนวัสดุอาหารที่เราเรียกว่า
อืม
เราอาจจะเรียกว่าอาหารแข็งนะครับ
ครับผม
วัสดุนี้จะเป็นพวกข้าวพวกเมล็ดธัญพืชนะฮะข้าวโพดข้าวเหนียว
ครับ
ข้าวกล้องนะครับจะเป็นข้าวฟ่างข้าวบาเล่อะไรได้หมดนะครับเชื้อสดก็คือเชื้อที่กำลังเจริญอยู่บนเมล็ดพืชเหล่านี้
ฮะ ครับผม
สร้างเส้นใยแล้วก็สร้างสปอร์ขึ้นมาสีเขียวๆที่เราเห็นนี่ก็คือสปอร์ของเชื้อ
อ๋อนี่คือสีเขียวนี่คือเป็นสปอร์เชื้อเหรอครับ
ครับ ครับเราก็เลยเรียกว่าอันนี้ว่าเป็นเชื้อชนิดสด
ครับ
นะฮะ
แล้วอันนี้เขาเกาะตามไหนครับอาจารย์สีขาวๆนี่คือเป็น
เขาก็จะสีขาวๆนี่คือเนื้อของเมล็ดข้าวบางส่วนที่
อ๋อ
เชื้อเขาหลุดไปนะฮะ
อาจารย์ครับทำไมถึงจะต้องมีการผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาสด นะฮะตรงนี้
เชื้อสดที่เราต้องผลิตเพราะว่า
ครับ
ในขณะนี้ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเชื้อผงแห้งขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยนะมีทั้งในประเทศไทยและก็ทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับทีนี้เชื้อแห้งเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของอายุของเชื้อที่อยู่ในนั้นมันจะไม่ยาวนะครับมันจะสั้นดังนั้นเกษตรกรซื้อมาก็จะไม่รู้ว่าเชื้อผงยังมีอายุอยู่หรือเปล่ายังใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ
อืม ครับ อืมครับผม ครับ
แล้วก็ราคาเนี่ยแพง นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกษตรกรผลิตเชื้อสดเองได้เนี่ยเขาจะช่วยประหยัดต้นทุนในการผลิต
ครับผม อืมครับ
แล้ววิธีผลิตมันก็ไม่ยากอะไรนะเราก็คิดค้นวิธีขึ้นมาได้สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ใช้วัสดุอาหารง่ายๆนะครับอย่างเช่นพวก